สวัสดีอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชมขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมออนซอนไร่ไผ่แก้วของเรานะครับผมขอบคุณ FC ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ วันนี้ก็มาดูกล่องสุ่มนะครับผม บ่าวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเขาส่งอะไรมาให้เป็นใครแต่ว่าจากหน้าซองว่าคุณสุพิษงามวิไลนะครับผมแอสปายคอนโดลาดพร้าว113คลองจันทน์บางกะปิกรุงเทพนะครับผมมีเบอร์โทรให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับผมว่ามันคืออะไร จิบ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 มันคืออะไรนะฮะใครเป็นคนส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามันคืออะไร ไปดูพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมแทมแทมแทมรู้สึกว่าจะเป็นคุกกี้นะครับท่านผู้ชม เป็นคุกกี้นะครับผม นั่นก็คือเพื่อนอ้นนะครับผมเพื่อนอ้นส่งมาให้ชิมนะครับผมซึ่งเพื่อนอ้นเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเบเกอรี่นะฮะสามารถที่จะสั่งได้นะครับ สั่งได้เลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาข้างในกันนะครับผม ดูหน้าตากันข้างในโหเคยบอกกับอ้นว่าเราอยากทาน Brownie นะครับผม Brownie แบบสวยๆเนี่ย เพื่อนก็ทำมาให้นะครับผมเป็นแพ็กเกจสวยมากเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ Brownie มีแต่ชิ้นสวยๆเลยทั้งนั้นเลยนะครับผม3แพ็คนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในแต่ละแพ็คกันนะครับผมว่า แต่ละแพ็คหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมเป็นแบบ Brownie เหมือนกันไหมโอ้ Brownie เหมือนกันครับท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นคนละแพ็คกิ้งนะครับผมส่งมาเยอะแยะเลยนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับผมขอบคุณน้องอ้นเลยนะครับผมส่งมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้ไร่ไผ่แก้วได้ชิมนะครับผมแล้วก็มีขนมหน้าตาแปลกๆด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าชื่อขนมอะไรนะฮะนี่นะครับผมเห็นไหมครับท่านผู้ชมมีเขาเรียกว่าอะไรฮะ signature มีแบบตราสัญลักษณ์ของครัวคุณอ้นนะครับผม <laughs> ครัวคุณIta Ita ใช่ไหมหรอ Homemade by Ita นะครับผมนี่ก็คือของน้องอ้นนะฮะหน้าตาน่าทานมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะชิม Brownie สักชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวเปิดดูข้างในนะฮะ มือก็ไม่ได้ล้างท่านผู้ชมไปล้างมือก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเพื่อความปลอดภัยมือมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปทานมุมสวยๆดีกว่า นี่ค่ะ Brownie เดินทางมาถึง ไร่ไผ่แก้วอุบลราชธานีเป็นเรียบร้อยนะครับส่งมอบให้คุณยายจุฑาการ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณยายจะ
เสวนาหาว่าเจอ สาธุขอให้ยุรุ่งเรือง
ทานเลยค่ะเป็นยังไงบ้างรสชาติ
อุ้ยอร่อย
อร่อยนะ
หวาน
รสหวานนะฮะ
อืม
อันนั้นคืออัลมอนด์จ้าที่ คุณยายไม่เคี้ยวนะคะแข็งๆนะ เขาเรียกอัลมอนด์
อืม อืม ไม่เป็น
อร่อยไหมคะ
อร่อยหวาน
จ้า ขอบคุณคนที่ส่งมาให้หน่อยค่ะ ขอบคุณคุณอ้นหน่อยเร็ว ขอบคุณคุณอ้นหน่อยเร็วเขาส่งขนมมาให้ทาน
คุณอ้นคือใคร
คุณอ้นคือเพื่อน เนี่ยเพื่อนเนี้ย
คุณอ้นขนโก้ง
ว่าใหม่ดิ คุณอ้นอะไรนะ
คนโกง คนโกง
ทำไมไม่เข้าใจคำที่พูดนั่นคือแปลว่าอะไร
ก็อยู่กันอย่างบุญ คุณขอกัน
เดี๋ยวมาดู Brownie ฮะ Brownie จากน้องอ้นนะครับผม น่าอร่อยมากเลยครับชมเดี๋ยวชิมรสชาติดู ว่า โอ้โหแบบเกรดพรีเมียม จริงๆหรือเปล่า
เฉพาะเขาเฮือน
เนื้อ เนื้อนุ่มมากเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่า แข็งและก็แน่นนะฮะ ใส่
ขอผลตุน ได้อุปน ให้คนดุล
คุณยายจ๋าอย่ามาอ้วกใส่นะจ๊ะ <laughs> อร่อยสุดๆครับท่านผู้ชม เดินทางมาถึงไร่ไผ่แก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณน้องอ้วนมากๆ ขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็กิจการเจริญรุ่งเรืองนะฮะแล้วก็การค้าขายให้แบบว่าก้าวหน้าแล้วก็เฮงเฮงปังปังๆนะฮะตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม กับลูก <laughs>